นี่ครับ ตอนนี้ก็ ระหว่างที่เรารอนักวิ่งนะครับ ก็ มันเหลือเวลาเยอะนะครับ เพราะช่วงเช้าเราถ่ายอะไรกันเสร็จหมดแล้วก็ตอนนี้เรามาที่ท่าปอมใช่ไหม
ท่าปอมคลองสองน้ำมึงมาถามกูทำไม
ว้า เขาไม่รู้จำชื่อไม่ได้
มามามาคลองสองน้ำครับ
ครับ ก็แล้วได้กี่น้ำ
ครับ แล้วก็ไปน้ำน้ำที่สอง <laughs> ถุย
<laughs> น้ำแรกมันจะข้นหน่อยครับ น้ำสองมันจะจางๆ
พูดเสีย ใครไม่ได้เหมือนเดิม ไปไหนอะ
ก็เขาไม่รู้เขาบอกมาทางนี้ อ่าตอนนี้เรากำลังหาทางไปนะครับ เพราะว่า มันเปลี่ยนไปเยอะมาก จนตอนนี้แบบว่าอะไรมีโฮมสเตย์อะไรที่พักเต็มเลยนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวก็ผมว่า ถ้าเช่าโฮมสเตย์นอนก็โอเคอยู่
ไม่คือมาเนี่ย ไม่ได้หาข้อมูลมานะ
นะครับ
ว่างเลยมา เพราะมันอยู่ใกล้ๆกับจุด
ใช่
checkpoint ไง
นี่ไง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นดีกว่าว่าเราจะเข้าได้หรือเปล่า
อ่า ใช่
เพราะเราเอากล้องมา
ไม่ได้มาถ่ายอะ กลัวหายเฉย
<laughs> ฝากเขาไว้ก็ได้งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันดีกว่า ไม่รู้กี่บาทเหมือนกันเข้ามาก็จะตรงนี้เขียวนิดๆแล้วก็แต่ถ้าข้างในเขาบอกว่าศาลาที่เท่าไหร่นะ
นี่ สามสี่ห้า
อ่าครับ ตอนนี้น้ำคือเปลี่ยนสีแบบเต็มที่
น้ำ ช่วงนี้ อ่าแป๊บนึงนะ กี่โมงวะ ไม่ได้ไม่ได้เช็คเวลาเลย จะได้ให้ข้อมูลถูก อ่ะ ประมาณเที่ยง น้ำจะเริ่มเปลี่ยนสีช่วงเที่ยงเที่ยงนะ
อืม
มาศาลาที่ห้านะครับผม
อืมเผาเผาศาลาไหนครับลูก
<laughs> สวด สวดศาลาสามอ่ะ
อ๋อเผาศาลาห้า
ถุย อืม
เพื่อ ครับ
วิวทางเดินก็เหมือนกับ มันจะต้องเดินเข้าไปนะ เหมือนสระมรกตอ่ะ ที่พอไปถึงแล้วจะต้องเดินเข้าไปประมาณกิโลนึง
อืม เป็นป่าชายเลนนะครับอย่างนี้
ใช่
ต้นโกงกางเหรอ
อืม
ใช่ปะเนี่ย
ใช่สิ มัน มันในนี้มันจะมีหลาย หลายพัน
พันอะไรบ้าง
เนี่ย
<laughs>
ต้นหงอนไก่ทะเลเนี่ย เขาก็เขียนอยู่เพื่อน
โอ้โหเหมือนรู้นะเดินไปอ่านด้วย
กูก็เพิ่งมากับมึงเนี่ย
ผมเพิ่งเคยมากระบี่แล้วครับ
ครับผม
<laughs> หน้าตานี่ <laughs> เลิกลักมากเลยนะ อย่างเงี้ยแหละครับ พวกคนคนบาปนะชอบ หน้าตาจะเลิกลัก
อืม ระยองอะ ระยองเป็นไง
ระยองอากาศดี
<laughs>
มีเสม็ด เกาะเสม็ดนะครับ แนะนำให้ไปเที่ยว
เสร็จไปกี่ดอก
ฮะ อะไรเสร็จที่ออกอะไร ไปเที่ยวทะเล
อ๋อ โอเค
เออนี่ครับเป็นศาลาที่หนึ่งนะ โอ้น้ำก็ใสแล้วนะศาลาที่หนึ่ง
อืม
อืมถ้าถ้าถึงห้านี่น่าจะสวยกว่านี้เยอะ
ครับเริ่ม ตรงนี้ก็จะเริ่มมีเสียง
จักรจั่น
จักจั่น ไม่ใช่อะไร เสียงอ่าเสียงคนเสียงคนนะ
เสียงเด็กเล่นนะ อ๋อ นี่ครับอ๋อ
อ่าตรงนี้เราจะเริ่มลงเล่นน้ำกันได้ละ
มันจะจะวน อ๋อต้องเดินวนเรื่อยๆ
ต้องไปเดิน อืม
เขาลงทางไหนกัน อ๋อเดินวนแล้วก็ลงน้ำอย่างนี้เหรอ
อ๋อเริ่มใสแล้วเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเขียวเลยอ่ะเฮ้ยโหตรงนี้ต้องลงแล้วแหละเฮ้ยโหย เฮ้ยผมชอบที่มันมีตะไคร่อ่ะที่มันมีต้นน้ำอะไรเขาเรียกอะไรต้นไม้น้ำเขียวๆเงี้ย โคตรชอบเลยไม่ใช่
สาหร่าย
เนี่ยพวกต้นไม้
หญ้าทะเล
เออแบบเขียวๆเงี้ยมันสวยมากเลย
อืม เห็นไหมล่ะอ่ะมันอยู่ในคลิปมึงเห็นไหม
เห็นนี่
เราผ่านศาลาที่หนึ่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปศาลาที่สามเลยได้ไหมเราสคิปไปเลย
ใช่ครับ
สองไม่แวะนะ
ได้ ไม่แวะไม่แวะสักที่แหละ <laughs> แต่ถ้าสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู โอ้ยเนี่ยเขียวๆเงี้ยผมอยากลงเลยมีพยูนไหมอย่างเงี้ย จริงให้แบบเนี้ยพยูนยังชอบนะ ลงแบบเนี้ยพยูนอยู่น้ำอะไรวะพยูนอยู่น้ำอะไร
น้ำก่อยอะ
ก็นี่ไหมใช่ไหม
พยูนอยู่ทะเลเฮีย
เออ
ความรู้รอบตัวนี่เท่ากับศูนย์เลยนะ
<laughs>
นะมึงถามพยูนอยู่น้ำอะไร
เฮ้ยโหสวยเว้ย สวยสวยครับดูสิโอ
เออสวยละสวยละ
้ ต้องเล่นแล้วโอ้
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคุณ
ดีดีดีงาม แต่ไม่มีปลาเลยนะแปลกจัง แปลกปะ ทำไมไม่มีปลา
มันก็น่าจะมีแหละเพื่อน หรือว่าปลามันอาจจะหลบเพราะว่าน้ำทะเลมันเข้ามา
อืมเพราะว่าเหมือนตอนไปไอ้คลองไอ้นั่นน่ะไอ้คลองน้ำใสอะสุราษฎร์อะน้ำอย่างเงี้ยก็จะไม่มีปลาเหมือนกัน
อืม อืม
เออแต่ถ้าไอ้ต้นน้ำบ้านลาดจะมีอ๋อนั่นไงนั่นไงดำๆเห็นแล้ว นั่นน่ะอ้วนๆว่ายอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ไปต่อ
อันนี้จะเป็นระหว่างทางไปศาลาที่สามนะที่ว่าเขาบอกว่าจะเป็นจุดแรกของไฮไลท์ที่นี่
แล้วเราจะลงน้ำได้ที่ศาลาไหน
จริงๆก็ลงได้ตั้งแต่ศาลาหนึ่งเลย
ไม่แล้วเมื่อกี้มันก็ไม่เห็นมีทางแยกให้ไปลงนะ มันต้องวนไป
มันมีทางแยกไปเพื่อน
เหรอแล้ว
หรือเปล่า
<laughs>
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เนี่ยมันน่าอ่ะมันก็อาจจะวนก็ได้ก็มีความเป็นไปได้นะ
อืมอาจจะวนไปจนลงตรงสุด
สรุป <laughs> ศาลาที่ห้าแม่งตรงข้ามกับศาลาหนึ่ง
<laughs> แต่มันก็คือที่เดียวกันใช่ไหม
<laughs> ครับผมเดินศึกษาธรรมชาติกันไป
ครับก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับทางเดินยาวๆน่าจะวนอ้อมไปตรงจุดสวยๆ
อืม
เพราะตรงนี้เป็นป่าหมดเลยครับไม่มีน้ำละ
ใช่มึง
เดินมาประมาณกี่เมตรได้ปะสี่ร้อยไหม
ประมาณสิบนาที
ตรงนี้น้ำจะแห้งนะครับเดี๋ยวไป
อืม
จะเหลือตรงนู้นอยู่หย่อมนึง <laughs> เดี๋ยวไปดู
แล้วก็แห้งมานานแล้วด้วย
<laughs> เพราะช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยนะครับที่ใต้ ปกติฝนจะตกแต่ช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยสักนิดอ่านี่เริ่มมีแล้ว นี่นี่
เฮ้ย
นี
คุณได้ยินเสียง่ธรรมชาติไหม คุณได้ยินเสียงธรรมชาติไหม
ได้ยินเสียงมึงอ่ะ <laughs>
<laughs>
อ๋อจริงๆตรงนี้ก็เล่นได้เนี่ย
อืม
มีบันไดให้ลงนะครับ แต่ว่าน้ำจะแห้ง
อ่าจุดนี้ก็เหมาะกับลงไปแช่เท้าน้ำแช่เท้านะ
<laughs> แช่แค่เนี้ยมีว่องหนึ่งอะเรียกว่องอะ
อืมอืม ใช่ใช่
มีแค่เนี่ยครับเป็นช่วงแค่นี้เลยที่เล่นได้
ดูดูรากดูรากนี่คือแอปแตกนะฮะนี่คือธรรมชาติเขาจัดให้
อืมเป็นนี่นี่เอง
แอปแตกมาก
ผมอยากเล่น <laughs> อ๋อนี่บอก
ห้ามลงเล่นน้ำ
<laughs> กี้บอกว่าลงได้อยู่เลย
ที่มึงพูดที่พูดไปตะกี้ลืมลืมไปนะฮะ
<laughs> ไม่อ่านป้ายกันเลย จะลงมาแช่เท้า
ไม่ห้ามเล่นน้ำแต่ว่ามีไอ้นี่
แช่ได้ ห้ามโหนี่มาทุกป้ายเลย
เอออ่ะ
ฝ่าฝืนปรับห้าร้อยด้วย
ห้ามลง แต่ว่ามีมีทางลงท่า
แต่จริงๆอะถ้าเล่นน้ำไม่ได้อะไม่มันเลยล่ะทีเนี้ย ดูบรรยากาศอุ้ยสวยนะ
ครับเอ่ออันนี้ก็ศาลาไหนกันก็ไม่รู้เลยฮะ
<laughs> ไปเรื่อยแล้วตอนนี้ผมไปเรื่อยแล้วครับ
ลืมนับแล้วฮะ
ก็ถือว่าสวยงาม ว้าวโอ้ ตรงนี้ถือว่าโอเคนะ
อืม
นี่ครับบรรยากาศ
เออเออจุดนี้เข้าท่าว่ะ
นี่อยู่ด้านบนครับว้า นี่ภูเขา ครับจุดนี้เป็นไงบ้าง work นะจุดนี้
จุดนี้ work work มากแต่
แดดร้อนไปหน่อย
จะไม่ work ตอนตอนเที่ยง ตอนเที่ยงไม่ work ผมว่าคุณจะร้อนเกินกว่าที่จะมีเวลามานั่งชมธรรมชาติ
โอ้ อืม สวยครับตรงนี้ดีเลย
เอา เฮ้ย เฟี้ยวว่ะไม่ได้ว่ะ
มีให้พายเรือ อ๋อ ถ้าจะมามันต้องพายเรือ นี่ครับต้องพายเรือมาเท่านั้น อืม จุดเล่นน้ำก็น่าจะมีแค่ข้างหน้าครับ ถ้าจุดบริเวณน้ำลึกนี่น่าจะต้องพายเรือมา เสียดายนะ
อืม
ถ้าเล่นน้ำได้ด้วยนี่ดีมาก โอ้แค่นี้ก็สวยแล้วครับ นะครับ จากจุดเมื่อกี้ไม่รู้เป็นศาลาไหนแล้วนะ <laughs> ได้นับไหม
ไม่รู้อ่ะ
ถือว่าไฮไลท์เปล่าห้าหรือเปล่าเมื่อกี้
เยอะ เออเออใช่
<laughs> ใช่ด้วยนะ
น่าจะใช่
ใช่เพราะน่าจะเป็นเมื่อกี้มันเป็นจุดใหญ่นะ จุดที่แบบ น่าจะแบบเป็น
อ๋อ
ศาลาที่ห้าเพราะว่าน่าจะเป็นเห็นวิวได้เยอะสุดนะ
เป็นจุด เป็นจุดที่อ่าถ่ายรูปสวย
ใช่ใช่เพราะมันจะเห็นทั้งหมดครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นภูเขา ดีเลยแหละ แต่ก็มาก็มาสักบ่ายๆก็ได้ครับ <laughs> เย็นๆนิดๆ
ไม่เช้าก็เกือบเย็นอ่ะ
ใช่ เพราะตอนนี้ร้อนนะครับ นอกจากจะมาแบบหน้าหนาวอะไรเงี้ยนะ
ใช่
มีไหมประเทศไทยหน้าหนาว
เฮ้ยกระบี่ไม่มีว่ะ
<laughs>
มีมีแต่หน้าฝน
ร้อนกับฝนเท่านั้นนี่ตรงนี้ก็นี่วนมาถึงจุดข้างหน้าแล้ว
ฮะ อ่าโอเค
เมื่อกี้น่าคือศาลาสุดท้ายแล้วครับ
อ่าฮะ
เพราะเนี่ยถ้าเด็กเล่นน้ำก็คือจุดที่เราเห็นข้างหน้า
ที่มาตอนแรก
นี่ครับจะมีป้ายเขียน swim area นะ
อ่า
area แปลว่าอะไรครับ
จะลง area แปลว่าพื้นที่
นี่ไงล่ะ
มันยากตรงไหนสัส
<laughs>
เป็นพื้นที่เล่นน้ำเราเล่นน้ำได้แค่โซนนี้โซนเดียวนะ
นี่ เฮ้ยแต่ลึกนะ
เออ
ไม่ใช่แล้วเด็กน้อยลงไปเล่นน้ำโอ้โหโคตรโหด
ไม่
มันหลอกตาหรือเปล่าหรือลึกจริง
มัน เขาให้เล่นน้ำแค่โซนนี้ เพราะฉะนั้นไอโซนอื่นอ่ะเราลงเล่นไม่ได้
นี่ตรงนู้นเขายืนได้แต่ตรงเนี้ย
อืม
ไม่รู้ไม่น่าจะยืนได้นะถ้าตรงเนี้ยถึงไหม
ใช่ ตรงเนี้ย
ยืนถึงไหมเหมือนไม่ถึงนะ
ถ้าอยากรู้คุณก็มาลองเล่นดู แต่เราไม่เล่นหรอกนะ
ไม่เพราะมัน เราเล่นนะ
เฮ้ยกูไม่เล่น
แต่ โอ้เล่นแช่เท้าแช่เท้าไปหาที่นอนดีกว่า
มาแช่อะไรตรงนี้แล้ว
เฮ้ยเด็กว่ายน้ำเป็นเหรอเนี่ย
อืม
โอ้ ลึกนะเท่าที่ดูครับตรงนี้ก็ถ้ามีเด็กเล่นก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ
อืม
อืมแต่ถ้าแต่ถ้าตรงที่สวยๆตรงนู้นก็เล่นไม่ได้ห้ามเล่นต้องพายเรือนะครับ
อืม
มันจะมีปลาตัวเล็กๆว่ายอยู่
อืม
เดินกันต่อเสร็จหมดแล้วครับตรงนี้คือวนกลับมาที่เดิมแล้วถ้าจะเล่นน้ำก็คือเล่นได้แค่จุดเดียวตรงนี้นะ
ใช่
ดูเด็กน้อยรออยู่นี่
อืม
<laughs> เคว้งคว้าง
เออ
เคว้งคว้างมากๆเลย
เป็นตะเฟงฟาง
ขานี่แบบ น่าจะประมาณเกือบสองเมตรนะอ่ะลึกแล้วเนี่ยเพราะนะเขายืนไม่ถึงละ
อืมอืม
อ่ะมิดแล้วเรียบร้อย
อืม
เอ้ยแต่ไม่ลึกมาก
ก็ประมาณเกือบ
ร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
อ่ะประมาณเกือบร้อยเจ็ดสิบ
อืม
อืมความใสนะครับโอ้นี่นี่มีฝูงปลานี่
อ่า
ชัดเลย
ปลาก็จะหนีมาอยู่แถวนี้
อ่าคนเล่นอยู่ตรงนู้น
ครับผม
อยากจะเอากล้องจุ่มตรงนู้นมากเลย
จูมาไหน
แถวนู้นแต่ว่ามันจุ่มไม่ถึงนะฮะ
เป็นอีก activity ครอบครัวนะ
อ่าก็คือ
ใครที่มาที่นี่ถ้าปะแบบพาครอบครัวมาเที่ยวก็เนี่ยเลย
อ่า
activity
ใช่ครับพายเรือเล่นกันน้ำใสๆบรรยากาศดีๆนะ
ใช่ อืม
สวีทก็พาแฟนมาพายเรือการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย
อ่าใช่
อ่าเพลินเลยนี่ก็
แต่อย่าพาอย่าพาเมียน้อยมานะ
<laughs> ด้านหลังก็จะเป็นเขาเรียกอะไร souvenir
นะฮะ
souvenir shop อ่า
ประมาณนี้
เฮ้ย Tiger Fish Coffee อ๋อ โอเคร้านกาแฟแล้วขายของที่รำลึก
ครับ อืม ที่ระลึกล้ำลึกที่อะไร
รำลึกรำลึกถึง <laughs> นี่นะครับตรงนี้ก็นี่ จุดลงน้ำ ก็คือลงจากตรงนี้ไป โอ้วันนี้ก็ถือว่าคนไม่เยอะมากนะครับ
อืม
ขาวๆอยู่ <laughs> ตรงนี้น้ำจะขุ่นหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เล่นน้ำ โอเคแล้วก็จะมีจุดนะครับมาให้นั่งรอใครเล่นน้ำก็เล่นไปแต่แต่เอาจริงต้องว่ายน้ำเป็นนะตรงเนี้ย
อืม
ต้องว่ายน้ำเป็นเท่านั้นเลยถ้าจะเล่นอ่ะ
ใช่ ถ้าไม่เป็นคุณต้องเอาห่วงยางมาเองนะ
ใช่งั้นอันตรายแน่ๆ
อืม
ไอ้ตรงนี้อาจจะยืนถึงอยู่
อืม
เนี่ยเพราะน้องเขายังยืนถึงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าหลังจากนี้ไปไม่น่ารอดก็
ไอ้
นะถือว่าเป็นแบบแวะมาระหว่างพักเบรก
อืม
ครับจากการถ่ายงานนะเพราะว่าอันนั้นก็ ก็ต้องรอครับตอนนี้เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ นักวิ่งก็เหนื่อย เขาก็ต้องเขาใช้พลังงานเยอะมากครับ
อืม
เรายังไม่ไหวเลยอะแค่แบบไปตากแดดนิดเดียวแล้วเขาแบบ โอ้โห
วิ่งสาม
ทั้งวัน
วิ่งสามร้อยกิโล
ใช่สามร้อยสี่สิบกิโลนะครับ มันก็หนักก็
ขนาดนักวิ่งแบบพวกอุลตร้าใช่ไหมอุลตร้ายังไม่ไหวอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ ด้วยความร้อนร้อนมากจริงสี่สิบบวกบวกองศา
อืม
ก็ผมก็เลยมีเวลานะครับ มาเดินเที่ยวกันก็
ใช่
เลยเอามาฝากให้ดูสั้นๆ แล้วเดี๋ยวกลับไปทำงานต่อแล้ว
อ่ะยังไงฝากช่อง
Brothers Code
<laughs> และที่นี่คือ
เฮ้ย อะไรเนี่ยนะก็ยังไงฝากกดติดตามด้วย กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ สวยๆ มาให้ดูกันเรื่อย
อ่า เป็นรีวิวสั้นๆนะ
ๆ ใช่ฮะ แล้วก็ใคร
หวังว่าจะได้อะไรไม่มากก็น้อย
อ่า ใครชอบยังไงจ้างไปถ่ายงานได้นะ
โอ้จ้างเลยอ่ะ
จ้างเลย จ้างเลยห้าบาทพอแล้ว
โอเค
<laughs> นี่ครับ เจอกัน
เจอกันฮะ